กวินท์ ดูวาลขอชี้แจงหลังเจอข่าวลือจากเพจดัง กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่มีเพจ Facebook นะครับออกมาปล่อยข่าวลือแรงว่ามีแรปเปอร์ทรงดีรักเมียแต่โกงเงินนะฮะ ชาวเน็ตเนี่ยพากันโยงไปถึงคุณกวินท์ ดูวาลนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วละครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับทางชาวเน็ตเนี่ยพากันแห่แชร์นะครับหลังจากที่มีเพจ Facebook ชื่อดังนะครับออกมาโพสต์ข้อความแฉแรงอ้างว่ามีแรปเปอร์ทรงดีนะครับรักเมียแต่โกงเงินเพื่อนร่วมวงการหลักล้านนะครับไปเปย์เมียอีกทั้งยังอ้างอีกว่าแรปเปอร์คนดังกล่าวนำเนื้อเพลงของคนอื่นมาใช้โดยไม่ให้เครดิตอีกด้วยนะฮะซึ่งหลังจากเรื่องราวเหล่านี้นะครับได้ถูกเผยแพร่ไปก็มีหลายคนโยงไปถึงกวินท์ ดูวาลนะฮะ จนล่าสุดนะครับทางด้านกวินก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านทาง Facebook พร้อมกับแนบภาพสลิปโอนเงินทั้งตอนก่อนปล่อยเพลงและเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนจะระบุข้อความว่าขอชี้แจงครับจากกรณีที่มีสำนักข่าวต่างๆหรือสื่อบางสื่อนำเรื่องราวลงซึ่งไม่เป็นความจริงผมขอชี้แจงรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง ข้อกล่าวหาที่ผมโกงเงินหลักล้านมาให้ภรรยานั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อยเพราะรายได้ที่ผมได้มาจากเพลงนี่เป็นส่วนหนึ่งของรายได้เมื่อสามปีที่แล้วส่วนรายได้หลักณปัจจุบันมาจากการที่ผมทำธุรกิจกับทางภรรยาในส่วนของเพลงที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ก็คือปล่อยไปเมื่อสามปีที่แล้วนะฮะกับศิลปินอีกท่านหนึ่งซึ่งเวลานั้นนะครับผมชื่นชมผลงานของเขาจึงได้ชวนเขามา featuring ด้วยกันหลังจากที่เขาได้ตอบรับคำเชิญต่อมาได้มีการพูดคุยกันถึงคอนเซปต์ของเพลงซึ่งตอนนั้นได้มีเนื้อร้องทำนองและดนตรีซึ่งมีคุณนีโน่นะครับเป็นโปรดิวเซอร์ในการควบคุมโปรเจกต์ของเพลงนี้ส่วนศิลปินท่านนั้นที่มา featuring นะครับก็ได้มีการปรับเนื้อร้องในบางส่วนที่ผมแต่งขึ้นมาไว้ก่อนแล้วซึ่งทำให้เพลงสมบูรณ์ขึ้นและคิดเนื้อร้องทำนองเพิ่มเติมในส่วนของตัวเอง โดยภายหลังจากนั้นผมได้มีการสอบถามค่าตัวและตกลงค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทซึ่งในหลายครั้งที่ตัวผมไป featuring กับศิลปินท่านอื่นผมได้มีการตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนตัวของผมหรือในบางครั้งก็ได้ไปด้วยใจไม่คิดเรื่องค่าตอบแทน และในการทำเพลงแต่ละเพลงผมมีการจดลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายและเป็นคนลงทุนออกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าศิลปินที่มา featuring ค่าโปรดิวเซอร์ค่า production เอ็ม วี ค่านักแสดงค่า location ค่า Mix and Master ค่าโปรโมททางการตลาดสื่อโซเชียลมีเดียและรับความเสี่ยงทั้งหมดการทำเพลงตัวผมเองก็ไม่สามารถรู้เลยว่าเพลงไหนจะดังหรือไม่ดัง แต่ในแต่ละครั้งที่มีศิลปินท่านอื่นชวนผมไป featuring หากเพลงเหล่านั้นได้รับความนิยม ผมก็แสดงความยินดีกับเขา และไม่เคยมีการเรียกร้องส่วนแบ่งเพิ่มเติมใดๆ ภายหลังจากการปล่อยเพลง ผมได้รับการติดต่อเพื่อขอส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยินดีแบ่งส่วนแบ่งให้ศิลปินอีกท่าน นอกเหนือจากค่า featuring ที่ตกลงกันไว้ไปแล้ว ส่วนนี้ผมมีหลักฐาน ผมเรียกสิ่งนี้ว่าน้ำใจ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าที่ทางเพจได้โพสต์ statement สาม ส่วนเรื่องที่ไม่ตอบแชทเพราะปัญหาอะไรนั้น เราสองคนและทีมงานที่อยู่ในเหตุการณ์ เวลาไปทัวร์ในหลาย ๆ ครั้งต่างรู้ดีนะครับ สี่ ประเด็นของผู้ไม่หวังดีที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ และข้อมูลบ้านเลขที่อยู่อาศัยของผมมาเผยแพร่สู่สาธารณะ ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งทำให้ผมและครอบครัวไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในส่วนนี้ทางเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ข้อมูลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง และผมพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล ขอบคุณครับ กวิน นิโคลัส ดูวาล โดยหลังจากนั้นนะครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคับคั่งเลยเลยครับ ซึ่งทางเพจดังกล่าวกวินก็ได้แคปมาโพสต์อีกครั้ง ก็พบว่าถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วด้วย และทางด้านนีโน่นะครับแรปเปอร์และโปรดิวเซอร์ชื่อดังในยุคนี้ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่า ผมยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับว่ากวินเป็นคนค่อนข้างชัดเจนกับการทำงานมาก และกวินเป็นคนดี และผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ยังมีอีกหนึ่งพยานที่ทำเพลงด้วยกันวันนั้น ก็ยืนยันอีกเสียงด้วยครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ